โอ้
ใส่ไข่ได้ชุดน้ำน้อยหนึ่ง บวบมันเป็นน้ำ
บ่ไข่เล่นบ่
ใส่แตงพร้อม บวบมันเป็นน้ำตาตา บวบ เฮาบ่ใส่น้ำหลายเด้ มันออกเองเลย มาเด้อ เอฟซีเอ้ย กินข้าวผัดไข่ใส่บวบใส่แตง มา มา มากินด้วยกันเด้อ แซ่บอยู่
เอา
พูดเลย มา มา มากินนำกัน ยายเกิดเอามันเป็นน้ำ หวานดีดี ฝนกะตก เท่าเมืองใดนี่ ตกแฮงเติบอยู่ อาหารผัด แต่ว่ากินข้าวเหนียว โอ้ หุงข้าวเจ้า มันได้มาเขาไว้แล้วเด้ ฝนตกดีครับ ไคแน่อยู่ แฮงตกอยู่เนาะ มันตกไปทางนาหมดเลยเนาะ กับทางบ้าน บ้านแม่พุ่นบ่ตก ดอยก็บ่ตก
แห้ง แล้วมันยังบ่ตก
ตกก็ยังบ่ตก
ต้องหาตกบ่เหมือน
อาจสิบ่ตก
แก่งปัง
มันแก่งๆ นี่เนาะ ดอยนี่ก็บ่ตกเด้นี่ ดอยนี่ มันตกไปพุ่น ตกไปบ้านเชียงไปพุ่น แม่นบ่ กับทางนาเฮาพุ่น ผัดบวบใส่แตง ใส่ไข่ แตงก็ใส่ บวบก็ใส่ หอมก็ใส่ ยุงหลายอยู่เถาะ ยุงนี่จะสั่งจะสั่ง เจ้าอิ่มเด้อ คือกินข้าวน้อยแท้
มันบ่อยากเอา
ฮะ
กินเล่นกินครับ
อืดท้อง
บ่
เจ้ ว่าอืดท้องอะ กินเว้นกินอิ่มครับโพดเด้อ กินต้มปลานิล แต่ว่าอืดท้องเด้อ กินเห็ดน่ะ แม่นกินเห็ดคำ
เบิดสองสามคำ
ข้อยก็บ่กิน ก็กินคำเดียวตัวเห็ด ตาไปแล้วตา บ่ค่อยอยากข้าวแลงเพิ่นว่า เรื่องกินข้าวอิ่มมื้อนั้น เอาแต่เถาะ เอาแต่ตั้งนะ ยุงหลาย ยุงเข้ามาเลย ยายใกล้สิอิ่มละ กินข้าวหลายโพด
โอ้ สุดคนดู 42 คน คนหลาย
สวัสดีค่ะ มาได้กินข้าวแลงเด้อ ผัดไข่ใส่บวบใส่แตง ได้ซดเอา มันหลาย กินข้าวเหนียว บ่ได้กินข้าวเจ้า วันนี้ไม่ได้กินข้าวสวย กินข้าวเหนียว มาเด้อ มาเด้อ ฝนก็ตกดีอยู่ ตกเช้าว่าหั่น เจ้ากินมันแก้วหลายบ่เช้า
ก็กินข้าวเหนียว อันนั้น
กินน้อยเดียวแม่นบ่ จะไปกินหลายมันอืดท้อง บ่อยากข้าวซื่อๆ คืออืด
เออ มันบ่อยากข้าวซื่อๆ
มึงเฮ็ดหยังนาง ยายบ่อยากข้าวปานใด มื้อเว็นก็กินหลายอยู่เด้ ผัดแตงใส่ไข่ก็แซ่บอยู่ เปี้ย ทางพะเยามืดเด้ เอ้ย ตกไปพะเยาพุ่นน่ะ อ้าว ตาเปิดพัดลมให้ผู้ใด อ้าว ยายก็จะอิ่มแล้ว ใส่บวบมันอยากเป็นน้ำจ้ะ บวบมันพาเป็นน้ำ มันก็แซ่บอยู่ อิ่มแล้ว ตาอิ่ม ยายก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้วบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ เอฟซีเอ้ย ตากับยายอิ่มแล้ว ยายก็อิ่ม ตาก็อิ่ม ผัดบวบใส่ไข่กับแตง แซ่บอยู่ อิ่มเรียบร้อย มื้อเว็นกินข้าวเยอะเลยบ่หิวข้าวปานใด มื้อเว็นกินข้าวกับต้มปลา ต้มปลานิลน้อย ใส่บักขามเปียก ส้มม่อยๆ แซ่บอยู่เด้ล่ะ มื้อแลงก็มาจวดไข่ตั๊ว จวดไข่ใส่บวบ ใส่แตง ใส่ใบหอม โอ้ย พอกินอยู่ พอกินอยู่เด้อ มาเด้อ อาหารบ้านนาก็ส่ำนี้แหล้ว ป่นปูป่นปลาแหน่ กินหมูก็กินเป็นอยู่ หมูก็ได้กินเรื่อยอยู่ หมู หมูก็ได้กินเรื่อยอยู่ ไก่ก็ได้กิน อันนี้มากินไข่มัน เหมือนว่าต้องกินโตมัน มือบ่ทันได้ล้างเลยนี่ เดี๋ยวก็ล้าง อิ่มคัก บ่ค่อยกินหลาย กับยามแลงเว็นกินหลายแล้ว มันบ่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากข้าวแลง ไม่ค่อยอยากข้าวแลงเลย ฝนตกดีอยู่ ไคแน่อยู่ ข้าวสิพอได้กินอยู่ หังบ่งามคือปีกายดอก ไปเบิ่งนาเมื่อวานก็ได้ มันเป็นข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวชั้นเดียวปีนี้ ปีกายเขาเฮ็ดข้าวสองชั้น ปีนี้เขาเปลี่ยนข้าวปลูกใหม่ ข้าวมันก็เป็นโรคแน่ มันอยากเป็นบัว เพราะว่าข้าวเจ้านี่งาม ข้าวเจ้าฝนตกใส่กำลังออก โอ้ย สิลงให้บ่
กินแล้วบ่
อิ่มแล้ว
โอ้ ทักทาย
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับยายค่ำแล้ว กินข้าวแลง กินข้าวแลงค่ำพอดีมื้อนี้ บ่ได้กินแต่เว็น บ่ได้ซ้ำแต่หัวค่ำ เฮ็ดค่ำ เฮ็ดค่ำๆ เติบมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดเว็นคือซุมื้อ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว ตาก็อิ่มแล้ว ตาก็อิ่มแล้ว ยายก็อิ่มแล้ว อิ่มเรียบร้อยเบิดทุกคนแล้ว ยังแต่แอดมินทันได้กิน ตากับยายอิ่มแล้ว ตาออกไปแล้ว ยายนั่งคุยอยู่ โอ้ย ยุงหลายเด้นี่ สัตว์ตัวใหญ่ๆ กำลังค่ำกำลังมาเนี่ย ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ละมาดียุงน่ะ กำลังสิค่ำนี่แหละ มันมาดีดีเด้นี่ เริ่มค่ำก็มากัดคนตั๊ว เริ่มค่ำก็มาหาคน และตัวฮักกำปั้น
ผมเนาะ
คือตัวใหญ่ๆ
ยุงหลายอยู่เนาะ
อยู่นอกก็หลายเด้ ปิดประตู ปิดประตูเถอะ ปิดประตูเลย ปิดเลย มานั่งเล่นในบ้าน อยู่ในบ้านก็หลาย กำลังมา
เข้าไปเลย
เออ มันพอดีตัวนี้ มันทำพอดีตัวนี้เนาะ
ก็ตุ่มละ
เออ อยู่เหล็กตัวนั้นขึ้นในตา มันบ่ตรง เหล็กหน้าต่าง เห็นบ่ เหล็กขาวเนี่ย
นี่
บ่ นั่นแหละ โต๊ะขวางแหม
นี่
นั่นแหละโต๊ะขวาง ฮู้โต๊ะขวางบ่
โอ้ย
เออ นั่นเขาเอิ้นว่าโต๊ะขวาง ยังบ่ฮู้ว่าขวางอยู่เจ้า จะสูงหลายแนวพอดีกัน หน้าต่างมันสูงโพดเจ้านั่นน่ะ
โอ้ มันเหมือนกับ
เออ นั่นแหละเขาเรียกว่าโต๊ะขวาง
แล้วก็เตือนที่ได้
มันคือหลุมบุนี่
หลุมคนงัดไปคืนเนาะ
เจ้ หน้าต่างมันหลุม ไปตัวมีมุ้งลวดกันยุง แต่ว่าในบ้านก็หลาย มันเข้ามายามเว็น เดี๋ยวมันบ่ออกไป เออ ตัวใหญ่ๆ จะสั่งคือหยัง กัดเจ็บพร้อม นั่งกับพัดลมนั่น เออ มันค่อยใหญ่ บ่นั่น นั่งกับพัดลมเอา ยุงหลาย ฝนก็ตกดี เดี๋ยวนี้ พอได้อยู่ฝน <coughs> ซื้อหลอดใหญ่เลยติเฒ่า
130เนี่ย
เออ มันดีก็ซื้อมานวดโลด
บอกฮ้อนตีนยังเย็นที่ใจ
ซื้อเภสัชเขา ซื้อในเภสัชมันก็ดีจ้ะ มันบอกฮ้อนตีนเจ้ ซื้อมาทาโลดมันเย็นตัวยามัน
จริง
เจ้านวดให้ข้อยอยู่บ้านก็ยังหาย เขาเอิ้นอิหยังก็อั่น
ได้อยู่
บ่นี่แหม ข้อยเป็นนี่แหม ที่มันเจ็บในเส้นบ้าน
เออเส้นจม
เส้นมันจมเด้ อิ่มดอกก็นั่งคุยมือบ่ทันได้ล้าง เดี๋ยวค่อยล้าง เดี๋ยวค่อยล้างมือ โอ้ยหอมเว้ย ยานี่หอมจ้ะ ยานวดนี่หอมหอม
กินนอกคุณติ
บ่ขิวคือซื้อสันมะข่าดิ สันมะข่ามันขิว นี่หอม
ได้คือลิน
เป็นยานวด ดีอยู่ เจ้านวดให้ข้อยก็ดีอยู่ มันเย็นดี ทั้งนั้นฝนตกบ่น้อ FC เอ้ย บ้านยายตกแน่อยู่ดอก ไคแน่อยู่ ตกแฮงเติบอยู่ ทางใต้ตกบ่ ชุมพร
จ้ะ
เอามาถามเขาสิเขาโทรหา
หมอนว่าอยู่กรุงเทพ
เจ้บ่ตอนบักเขียวโทรมาแหม
โอ้บ่ตก
เจ้
ตกหมู่บ้านก่อนตกแห้ง
อ๋อ วันนี้ไม่ตกเจ้
น้ำล้างคลองไปเบิดแล้ว แฟนก็เกิดผู้ใดก็ได้ของคลอง ไปวันนี้คือ คุณแล้วคันมันล้างลงไปแล้วบ่ตกง่ายหรอก
อ๋อแต่ว่าเหมือนอาไม่ว่าน้ำท่วมนี่
อ่า
สมเส
น้ำท่วมชุมพรมื้อนั้นอีป้อมหาทางเขายากคือหยังแต่มาแต่หาอีก่อ น้ำท่วมคลอง
เนี่ยนั่งมา
ยายจะลงแล้วเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งยายสวัสดีจ้าบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่